สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนบ่ายเนาะค่ะ สวัสดีตอนบ่ายของวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 เนาะค่ะ เพ่นและน้องคำแพงนี่ค่ะ ก็มาทักทายสบายดี FC นะคะ เช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะ สบายดีเพื่อจะเอาแนวทางฮานอยของปู่ 40 เนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องเนาะค่ะ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะ คลิปนี้เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอย อะไรอะไร เอาอะไรกับแม่คะ นี่ค่ะ หยอค่ะ โอ้ หยอหยังล่ะ หยอหยัง สิเอาหยังกับแม่จ๊ะ หึ หนูจะเอาอะไรกับแม่จ๊ะ ไปกินต้มโจ๊ก เบิ่งเพิ่นเฮ็ดค่ะ <laughs> คำแพงแกงส้มเนาะ จ้า พี่ฝนคุยกับน้องก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า คือมาลอดกล้องขาแม่ละบาดนี่ เป็นจังซี่ก็เป็นละบาดนี่คน เป็นแบบนี้ติ คำแพงแกงส้มนะ เป็นแบบนี้ติ เออ ไหนกอเอ้ยกอไก่อยู่ไหน ช้างอยู่ไหน ไหนช้างอยู่ไหน บอก FC ดูหน่อย หึ ไหนไหนช้างหนูอยู่ไหน ให้ FC ดูหน่อย ช้างอยู่ไหนวะ ช้างอยู่ไหนวะ อยากนอนแล้วเด้นั่น บ่ายโมงแล้วเนาะค่ะ บ่ายโมงแล้ว แม่น อุ้ย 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 เอาไปเอามาให้น้องแน่หัน ช้าง ช้างหัน เออ เออ ช้าง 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 พี่หนิงเอาให้น้องก่อน แม่ซำซาถ่ายคลิปก่อน แม่ถ่ายคลิปก่อนแล้วแม่จะพาหนูนอนนะคะ ค่ะ คำแพง คนฮู้เอ้ย เออ จ่าง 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 เอ้ย เก่งจังเลย ร้องเพลงช้างช้างให้ FC ฟังด้วย เออ ช้าง เออ ช้าง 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 เอ้า ขี่ช้างติ เก่งมาก จ่าง <laughs> เอาเต้นช้างช้างด้วย นี่ค่ะ ผู้ใดมักแนวทางฮานอยเนาะ ของปู่ 40 เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะเนาะ ปู่ เออ ปู่ เว้าหยังก็เว้าตามเนาะค่ะ กำลังหัดเว้า เว้าหยังก็เว้าตามค่ะ FC นี่ค่ะ คำแพงปี 7 เดือนแล้ว อีก 3 เดือน อีก 4 เดือนนะคะ ก็จะถึงวันเกิดคำแพงแล้วนะคะ บู ปู ช้าง ช้างมันทำอะไร เออ อะไร เออ ช้างทำอะไร ฮะ คำแพง เก่งมากเลยนะ เดี๋ยวแม่พา FC ไปเบิ่งตัวเลขก่อนเด้อ แม่ค่อยมาเล่นกับหนูนะ เอ้า อุ้ย อุ้ย โอ้ ช้างนอนแล้ว ตายแล้ว เอ้า บาดนี้ อ่ะ รักช้างหน่อย รักช้างหน่อย รักช้างหน่อย
แม่
แม่ จุ๊บช้าง รักช้าง จ้า ช้างคำแพงใช่ไหม ดื้อมาก <laughs> คุณน่ะ โอ้ เก่งจังเลย อารมณ์ดีมาก ขนาดบ่สบายนะคะ โอ้ย ให้พี่หนิงแปรงให้แล้ว ขนาดบ่สบายยังดื้อคักเนาะค่ะ FC เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่าเมื่อวานนี้มีของไผเขาแน่เนาะค่ะ ของปู่ 40 ค่ะนี่ ลาวพัฒนาให้มา 2 กับ 3 ไม่เข้าค่ะ FC เนาะ บ่เข้าเนาะค่ะ บ่เข้าเลย ลาวพัฒนา ฮานอย ลาวพัฒนาของเซียนนาดีก็ไม่เข้านะคะ พลาดไปเนาะค่ะ วันนี้พลาดไป ค่อยตามต่องวดหน้านะคะ ฮานอยปู่ 40 ให้มา 2 กับ 7 นะคะ 2 กับ 7 เข้าตัวรูด 7 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ นี่ก็ อ๋อ ลายมือปู่ 40 อันนี้เนาะ <laughs> บ่แม่นลายมือเพิ่นนี่ค่ะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ ของมื้อนี้ได้แล้วนะคะ พี่พหัสส่งมาให้แล้ว เพิ่นก็เขียนเอาเนาะ แต่ว่าลายมืออาจจะบ่งามก็ขอโทษขออภัยกับ FC เนาะค่ะ ลายมือบ่สวยนะคะเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของปู่ 40 วันที่ 4 โอ้ย บ่ได้เขียนวันที่ เดี๋ยวเขียนวันที่ให้ก่อนเนาะค่ะ แป๊บหนึ่งนะ วันที่ 4 ทับ 7 ทับ 66 เนาะค่ะ เพิ่นลืมเขียนวันที่ให้เนาะ นี่ค่ะ เขียนให้แล้วค่ะ วันที่ 4 นะคะ กรกฎาคม 2566 เนาะค่ะ ปู่ให้มารูด 3 กับ 4 นะคะ ให้มารูด 3 กับ 4 จับคู่ให้ 38 39 30 31 48 49 40 41 เนาะค่ะ ปู่เน้นให้สี่คู่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นหลงวงกลมให้เนาะ อันนี้เนาะ ปู่เน้นให้เนอะ มี 30 มี 31 มี 40 มี 41 อันนี้เพิ่นหลงเนาะ เพิ่นเป็นผู้วงกลมให้เองเนาะ เพิ่นหลง เพิ่นเห็นอัน 0 เป็นเลข 9 เพิ่นเอาไปวงกลมตัวนี้ก่อนเนาะค่ะ ก็เลยเป็นห้าคู่ <laughs> เนาะค่ะ FC เอา นี่ค่ะ ส่วนของปู่วงกลมให้มีแค่สี่คู่เท่านั้นเด้อค่ะ นี่ค่ะ 30 31 40 41 นี่ค่ะ เนาะ อันนี้เพิ่นหลงเด้อค่ะ เอา ขอโทษขออภัยนำเนาะค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของปู่ 40 วันนี้เนาะ รูด 3 กับ 4 เนาะค่ะ 3 กับ 4 ค่ะ กะจับคู่ให้ 38 39 เนาะค่ะ 30 31 48 49 40 แล้วก็ 41 เด้อค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอานำกันเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของปู่ 40 เนาะ เพราะว่าของปู่มาช้ากว่าหมู่ก็เลยลงคนเดียวเนาะค่ะ ลงคลิปของปู่คนเดียวเลยเนาะค่ะ ส่วนของพี่ประหัสของเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราชเนาะค่ะ ก็ได้ลงให้ไปหมดแล้วเนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพ ของอาจารย์ไสว หรือว่าของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพ็ญได้ลงให้ไปหมดแล้วเนาะค่ะ FC ส่วนผู้ใดที่บอกให้เพ็ญตามลาวพัฒนาของปู่ 578 ยังบ่ได้เด้อค่ะ บ่ได้เนาะ เพราะว่าปู่ว่าเพิ่นบ่ลงให้เนาะ มีคนว่าให้หลาย เพิ่นละบ่อยากลงให้เนาะค่ะ FC เดี๋ยวจะให้พี่พหัสไปตามให้คือเก่านั่นล่ะเนาะค่ะ เพิ่นใจดี เพิ่นจะให้คือเก่าค่ะ ปู่ 578 เพิ่นย้านคนเว้าให้ซื่อๆ เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ที่ตัวเลขเนาะ บ่ได้หวงตัวเลขเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ คำแพง ทำอะไรกันเยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เอ้า เฮ็ดหยังนี่ ตำบักต้องค่ะ FC มา น้ำฝนตำบักต้องให้กิน มื้อนี้น้ำฝนบ่ฝันเนาะ ฝันเมื่อวานนี้ได้ 57 ตัวเดียว ก็ไปออกนอยพิเศษเลยนะ ก็ไม่ได้ซื้อให้เลยสักบาท จ้าเนาะ คำแพงก็ไม่รู้เรื่องเลย อะไร อะไร เอาตัวไหน ตัวไหน เลขจะออกตัวไหน ชี้ให้หน่อย เอา คือเป็นจังซี่บาดนี้ หยอค่ะ เอา สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณ FC แล้วก็เซียนทุกเซียน อาจารย์ทุกอาจารย์ แล้วก็ปู่ 40 ด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เพราะว่าคำแพงกำลังเริ่มสับสน เริ่มอ่อนอัวแล้วค่ะ FC ง่วงแล้วเนาะ เนาะ นั่นน่ะ <laughs> ไห้บ่มีน้ำตาจักเทื่อ โอ้ ค่ะ ค่ะ เอา ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า